บทกวดน้ำอิมีนาสำหรับกวดน้ำหลังจากที่ทําบุญเสร็จอโหสิกรรมอุทิศส,ส่วนบุญส่วนกุศลปัดทุกปัดโศกเสริมสิริมงคลให้ชีวิตฝากกดไลค์กดติดตามช่องจะลงทําด้วยนะครับสำหรับท่านไหนต้องการให้ทางช่องนำบทสวดหรือพระคาถาใดมานำเสนอสามารถเม้นใต้คลิปได้เลยครับขอบคุณครับนะโมตัสสะ พระขวะโตอาระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพระขวะโตอาระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพระเขวโตอาระหะโตสัมมาสัมพุทธะหันทะมะยังอุทิสนาธิฐานะคาถาโยพระนามเสอิมินา บุญยะกร,รมมนะอุปชัชยาคุณุตราราอาจาริยูปาการาจะมาตาปิตาจะยาตักกาสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจัพรหมมา,มาราจะอินทาจะตุโลกาปาลาจะ เทวตายะโมโมิตามานุษาจะมัชตาเปริกาปิจะสัพเพสัตตาสุขีโหนตุปุญญานิปกตานิเมสุขันจะติวิทังเทนตุขิปังปาเปถะโวมะตัง อิมินาบุญยะกร,รมเมนะอิมินาอุทธิเสนะจะขิปปาหังสุระเทเจวะตันหูป,ปาทานะเชทานังเยสันตาเนหินาธรรมายาวะนิพพานโตมะมังนัสสันตุสัพพทาเยวะ ยัตถะชาโตพระเวพระเวอุชุจิตตังสติปัญญาสันเลโขวิริยมหินามาราละพันตุโนกาสังกาตุนจะวิริเยสุเมพุทธาทิปะวะโรนาโถธรรมโมนาโถ วรุตตโมนาโถปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโถตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโรกาสังละพันตุมาสาธุสาธุสาธุาธคำแนะนำในการสวดใช้สวดพร้อมกับกวดน้ำหลังจากที่ทำบูญเสร็จแล้ว เพื่อเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลขออโหสิกรรมต่อเจ้าความนายเวรช่วยให้ชีวิตรุ่งเรืองปัดทุกปัดโศกเสริมสิริมงคลให้ชีวิตจิตยิ่งบริสุทธิ์คาถายิ่งสำลิดผลขอให้ท่านทั้งหลายประพฤตินตนปฏิบัติตัวให้อยู่ในศีลในธรรมมั่นทำบุญทำทานสร้างกุศลจะช่วยให้โชคดีมีสุขร่ำรวยคิดหวังสิ่งใด ก็จะสมปราสนาทุกประการ